ไม้ไผ่ พืชธรรมชาติหลากชนิดที่ขึ้นอยู่กระจัดกระจายไปตามพื้นที่ป่าทั่วประเทศ นำมาซึ่งประโยชน์ใช้สอยได้ในทุกส่วน ทั้งหน่อ ราก ลำต้น และใบ ก่อให้เกิดความผูกพันกับวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนมาตั้งแต่อดีตกระทั่งปัจจุบัน จากการเรียนรู้คุณสมบัติจากพืชใกล้ตัว สนองประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน บางใช้สร้างบ้านเรือนเพื่ออยู่อาศัย บางผลิตเป็นภาชนะเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือน ด้วยคุณสมบัติของไม้ไผ่ที่พิเศษเช่นนี้ จึงทำให้เป็นที่นิยมนำมาทำเครื่องจักสานกันอย่างแพร่หลาย
ที่นี่ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่บ้านคุณนายปานีบริบูรณ์นะคะ เอ่อ เริ่มต้นของเรามาเนี่ยก็ทำจักสานกันมาตั้งแต่พศสองหนึ่งก็มีสมาชิกอยู่สิบกว่าคนนะคะ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่อาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองก็คือจักสาน จักสานด้วยไม้ไผ่ คนพนัสนั้นจะเป็นคน สามเผ่าพันธุ์ก็คือจะมีคนไทย คนจีน คนลาว คนลาวนั้นเอกลักษณ์นั่นก็คือไม้ไผ่ที่ปู่ย่าตายายนำติดตัวมาแล้วก็สอนลูกสอนหลานมา
ภูมิปัญญาอันเกิดจากการเรียนรู้ชีวิตเกี่ยวโยงกับธรรมชาติ ท้องที่และคนในชุมชนตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ ที่อุดมไปด้วยไม้ไผ่มากมายในอดีต และจากการพึ่งพาตนเองโดยใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น และวัตถุดิบที่หาได้ง่าย นำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องจักสานสำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวัน กลายมาเป็นสินค้าที่สร้างชื่อให้กับอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ตอนนี้จะมีคนทำก็คือมีแต่คนอายุเอ่อ อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ขึ้นไป ถ้าเป็นสาววัยรุ่นตอนนี้เขาทำงาน แต่ว่าจักสานนั้นจะมีจะมีคนทำก็ คนที่เลี้ยงหลานไปด้วย แล้วก็ เอ่อทำอาชีพจักสานก็คือเวลาว่างที่เอาเอาลูกเอาหลานนั้นไปส่งโรงเรียนแล้วเย็นๆก็ไปรับลูกรับหลานกลับมา แต่ว่าเวลาว่างนั้นเขาก็รับงานจักสานที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เอ่อเอามาส่งของเราที่นี่ มาให้รูปร่างของเราเนี่ย ให้มันได้ขนาดเท่ากันหมด ไม่ไม่มีสูงต่ำมันจะไม่สูงกว่ากันมันก็จะไม่เตี้ยกว่ากันเราขนาดของเราเนี่ยจะจะเท่ากันทุกใบ งานของเราเนี่ยจะส่งญี่ปุ่น กับ ศิลศิลปาชีพของพระบรมราชินี ของเราทำเนี่ยมานานแล้วค่ะสาม สามสิบกว่าปีแล้วนะคะ ค่ะอันนี้เป็นงานที่ญี่ปุ่นสั่งมากที่สุด อย่างนี้ ในนี้เข้าไปใส่ อ ของใส่เข็มใส่ด้ายอะไรของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็เอาไปส่งส่งแล้วก็เขาสั่งตลอดเรื่อยมาปีหนึ่งอย่างน้อย ปีละสามร้อยชิ้นถึงสองร้อยชิ้นสองร้อยถึงสามสี่ร้อยชิ้นแล้วแต่สี สีละร้อยชิ้นร้อยชิ้น ถ้าเกิดเรารับงานนู้นงานนี้เนี่ยสีละร้อยชิ้นปีหนึ่งก็สี่ร้อยชิ้น เราก็ทำ เยอะแล้ว <laughs> หลากหลายงานทีนี้ว่าเขาไม่ได้สั่งที่ว่าอย่างนี้เป็นพันๆชิ้นไม่ใช่นะคะเขาจะสั่งว่าอย่างนี้ห้าสิบชิ้นนี้ห้าสิบห้าสิบก็เป็นสองร้อยชิ้นแล้วเป็นกระเป๋าบ้างเป็นอย่างอื่นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างอย่างนี้ยี่สิบชิ้น ยี่สิบชิ้นเราก็รับทั้งปีแล้วเพราะมันเป็นงานละเอียดใช่ไหมกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นนี่ก็ใช้เวลา ใช้เวลานานอยู่นะคะ
งานจักสานเป็นงานฝีมือที่อาศัยการเรียนรู้ จากการสืบทอดกันเองภายในครอบครัว จากปู่ย่าตายาย สอนลูกหลานให้ได้เรียนรู้วิธีจักสาน ให้ช่วยผ่าไม้ไผ่จักตอกและหัดสานเล็กๆน้อยๆจนเกิดความชำนาญ แต่คนรุ่นหลังๆไม่ค่อยสนใจงานประเภทนี้มากนัก ส่วนใหญ่ไปทำโรงงานอุตสาหกรรมกันหมด
งานที่พนัสที่โชว์หน้าโชว์ตามากที่สุดก็คืองานดอกพิกุลที่ละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นที่ขึ้นชื่อของของชาวพนัสก็คืองานดอกพิกุล อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเส้นหยาบๆนะคะลายหยาบๆแต่เดี๋ยวนี้มาพัฒนาขึ้นให้เป็นรายละเอียดแล้วก็รูปทรงก็ตามทันสมัยขึ้นบางทีลูกค้าเนี่ยนะคะเขาจะเอา รูปทรงต่างๆที่เขาต้องการเนี่ยเขามาให้เราดูว่าเออทำทรงนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมมันก็เป็นรายได้ขึ้นมาอีกว่าเออทรงนี้ที่เคยขายแล้วเคยได้เท่านี้มีทรงใหม่ขึ้นเราก็ปรับราคาได้ขึ้น
ปัจจุบันอำเภอพนัสนิคมเป็นศูนย์เครื่องจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้รับการบรรจุไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับเครื่องจักสานนานาชนิด ไม่เพียงแต่เผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ยังเพิ่มโอกาสขยายตลาดระดับชุมชน ให้นักท่องเที่ยวคนทั่วไปได้รู้จัก และมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เป็นแหล่งผลิตรายได้ให้คนในชุมชน
การดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้วหนึ่งถ้าโดนฝนหรืออะไรเนี่ยให้ผึ่งพัดลม ผึ่งพัดลมบางๆนะคะให้ไอน้ำอะไรเนี่ยความชื้นเนี่ยออกไปแล้วถ้าเลอะอะไรเนี่ย ให้ใช้ผ้าชุบน้ำพอหมาดๆเช็ดแล้วก็ผึ่งแดดอ่อนๆแล้วก็เก็บในที่ไม่ให้ชื้นอากาศถ่ายเทได้จะเก็บรักษาได้นานหลายสิบปีเลยค่ะ ของเรานี่เก็บไว้สามสิบปีก็คุณภาพยังยังดีเหมือนเดิมมอดไม่กิน เราก็ต้องดูแลแต่ว่าอย่าให้โดนแบบโดนน้ำแฉะๆโดนฝนอะไรเนี่ยเราต้องเอามาผึ่งพัดลมให้แห้งนะคะจะดูแลคุณภาพได้ดีแล้วเก็บไว้ได้นานใช้ได้นานค่ะ แล้วไม้เนี่ยที่เก็บไว้นานน่ะยิ่งเก่าก็ยิ่งเหลืองเหมือนของเก่าที่มีราคามาก
งานจักสานพนัสนิคมจึงเป็นภูมิปัญญาเชิงช่าง ที่อาจสูญหายได้เนื่องจากการขาดการสืบสานจากรุ่นสู่อีกรุ่น ดังนั้นน่าจะมีการศึกษาวิจัยเพื่ออนุรักษ์องค์ความรู้ทั้งหมดไปสู่อีกรุ่น พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีนักจักสานรุ่นใหม่ได้เข้ามาสืบทอดในงานช่างประเภทนี้ต่อไป เพราะตราบใดถ้าเป็นการทำงานแยกส่วนอยู่นี้องค์ความรู้ที่เป็นฐานข้อมูลที่ครบถ้วนก็เกิดขึ้นไม่ได้ และจากการถ่ายทอดพัฒนาต่อไปก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน